ที่เราเห็นนะครับเป็นต้นโพนะครับ ขึ้นอยู่ข้างศาลาเลยตรงนี้ ครับตอนนี้ต้นโพนี้ตายแล้วเหลือแต่ตอ ก็เลยทำการเผานะครับ เพื่อให้ตอหมดไปใช่ไหมครับอ๋อให้ตอหมดไปนะครับ ใหญ่มากเลย พอดีเห็นไฟ เมื่อกี้มันลุกขึ้นมาเลยนะครับต้องเอาน้ำมาฉีดมันเนี่ย นะฉีดน้ำแล้วจะให้ต้นมันหมดไป ไก่ครับ กบแล้วก็ต้นกลาง ทางพ้นทุกข์มีอยู่แต่ผู้เดินทางไม่ดี ครับต้นกลาง มีสิงอยู่ตรงกลางไม้เลยครับต้นกลาง ครับวัดนี้มีสุภาษิตเยอะครับ จะถือหรือจะวางให้ถามใจตัวเอง ไม่มีใครรบกวนจิตใจเรา ได้เท่ากับความคิดของเราเอง ควันยังขโมงอยู่เลยครับ ตุ่มโบราณครับ ตรงนี้เป็นต้นโป๊ยเซียนครับ ชวนชมครับโป๊ยเซียนกุหลาบ แล้วก็ช้าง ครับ ช้างนี่เป็นปูหรือเป็นหมูทิมครับสิงครับช้างไฟเบอร์ครับตัวใหญ่มากเลย ชวนชมครับ นี่ก็ชวนชม ช้างแล้วก็ สิงช้าง หมูเงินเมื่อกี้หมูทองครับ ช้างนะครับส่วนฐานเนี่ยเหมือนต้นไม้ครับ ต้นไม้ ยาวไปนู่นเลยนู่น ต้นโพครับ
มันจะได้ฟาง
กำลังจะหาทางเอาออกโดยการเผาเพื่อจะให้ ลำต้นเนี่ยไม่มีใช่ไหม ครับนี่คือพระอุโบสถนะครับ วงล้อแห่งธรรมครับ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาครับกำลังเข็นวงล้อครับ เข้าไปดูครับ ที่นี่นะครับรั้วเป็นที่เก็บอัฐิของชาวบ้านเห็นไหมครับ เนี่ย เรียงไปเลยนะครับยาวไปนู่นเลยที่เก็บอัฐิของชาวบ้านเป็นรั้ว ครับ ด้านข้างพระอุโบสถ ครับนกพิราบครับชอบมาเกาะข้างบนเป็นหงส์ สุภาษิตครับอยู่ตามต้นไม้นะครับ อย่าสมาคมกับคนพาล เป็นศัตรูทุกเมื่อนะครับ ผู้เจริญเมตตาดีแล้วย่อมหลับและตื่นเป็นสุขพระอุโบสถสร้างเสร็จเมื่อพ.ศ. 2537 ครับ ต้นตะเคียนยักษ์ครับ พระนเรศวรครับ ครับ พระเจ้าตากสินครับ ขอโทษครับ พระเจ้าตากสิน นี่คือวิหารบูรพาจารย์ครับ ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรอยู่ด้านใน ต้นตะเคียน ช่างกำลังติดตั้งทำรางน้ำอยู่นะครับ หลังคาเพิ่งเสร็จ หลวงพ่อปากแดงครับตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็ไอ้ไข่อยู่นี่ วัดพรหมสุวรรณครับ